ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมาเยี่ยม น้องครับน้อง น้องเข้ม พังอันดาน้องนพเก้า สวัสดี
ครับ
ครับผม
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี กวยเจียงนะครับทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ก็วันนี้เรามาเยี่ยม
มาเยี่ยมครับผมอยู่ระหว่างกักตัว
กักตัวครับผม
ครับสวัสดีครั้งครับผมกักตัว
ก็เราก็ เขาเรียกว่า ปฏิบัติตาม
มาตรการ
มาตรการครับผม
ครับผมมาตรการ
ก็เราก็ใส่แมสผมก็ใส่แมสเหมือนกันนะครับ
อยู่
อยู่ห่างจากหมู่บ้าน
กักตัวได้สองวันแล้ว นะ
อยู่ห่างจากหมู่บ้านอยู่นะครับห่างจากหมู่บ้านครับ
ครับอยู่ห่างจากหมู่บ้านครับ
ก็อยู่แถวๆข้างนอกแล้วครับ
ข้างนอก
ชานชันชานหมู่บ้านนะครับ ก็น้องอันดา ตอนนี้
ก็
กักตัว
วันที่สอง
เป็นวันที่สอง
ครับผมเป็นวันที่สองเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงนะครับ
อ่าเพิ่งมาถึงครับ มีมีที่รองรับ
ก็เป็นที่ของ
พ่อบุญรอด
พ่อบุญรอดครับ
ว่าพ่อบุญรอดไม่ได้มาตกมันอยู่ที่พัทยา
ก็คาดว่าน่าจะอีกนาน
อีกนานครับเพิ่งตกไปยี่สิบวัน
กำลังออกเดือนนั่น
กำลังโอกำลังว่า
อืม
นี่เราก็มา นี่ตอนเย็นก็มาตรงนี้ให้ปรับที่ใหม่
อ๋อนี่คือที่บริเวณกักตัว
ให้น้องอยู่ ครับ
คือเราก็ออกนอกไม่ได้ด้วยนะครับ
เอานอกไม่ได้ทั้งช้างทั้งควาน
ทั้งช้างทั้งควานก็ต้องกักตัวอยู่ที่นี่
แต่ก่อนมาเราแต่ก่อนมาเราก็ตรวจโควิดอยู่
ก็
ตรวจไม่เจอตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว ตรวจทุกคน
แต่ก็ต้องแต่ต้องทำตามมาตรการเขาแหละ
อื ม
ตรวจได้
ก็ดีที่มีโรงช้าง
มีดวงช้างก็ยังว่ายัง
ของแหลมสิงห์แต่ก่อนแต่ว่ามีแค่ครึ่งเดียว
มีครึ่งเดียวพายุ
มีแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเนาะพ่อบุญรอดก็ไปอยู่พัทยาหมด
อืม ก็ถือว่า สู้จนนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
มาที่สุดท้ายแล้วครับผมถึงได้มากลับมาอยู่บ้าน
ใช่ครับ เป็น เขาเรียกว่าโอ้สู้มาจนประมาณสามปี
สามปี
สองปีเกือบสามปี
อ่าสองสองปีกว่า
สองปีกว่าๆนะครับ
ตั้งแต่โควิดรอบแรกเลย
อืม
นี่ก็เราก็ปลูกหญ้าปลูกอะไรไว้สองสามปีนี่ก็ปลูกไว้รองรับพวกเขาแหละ ก็คิดการไกลเลยครับผม คิดการไกลเพื่ออนาคตเราอาจจะได้อยู่บ้านเพราะว่ามันไม่ได้เปิดแน่เปิดเร็วอยู่แล้วครับผมประเทศเรา
อีกนาน
อีกนานครับผม
ดูดูแล้วอีกนานนะครับ
ก็เจ้าของฟาร์มเขาก็ตัดสินใจให้เริ่มให้เราขยับขยาย
ใช่ครับ
ใช่ให้เราขยับขยายเออเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดเร็วแต่เขาว่าถ้าเปิดก็ไปทับไปอยู่กับเขาได้อีกได้ครับ
ถ้าเขาเปิด
ใช่
เขาทิ้งท้ายไว้อย่างนั้น
ครับทิ้งท้ายไว้อย่างนั้น
อืม
มีโอกาสก็
แล้วพลายเบนซ์อยู่ที่บ้านเขา
อยู่บ้านท่าเรือมาพร้อมกันสี่เชือกเลย
อ๋อ มาพร้อมกัน
ก็มาแบบตกมันเลยแพรเว้น
ตกมันด้วย
ตกมันด้วย
ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับนิสัยดีนั่น มาเพราะว่ามันช่วงขาลงด้วยเลยครับผมตกมันมาได้ห้าเดือนแล้ว
อืม
ถึงออกได้แต่นิสัยเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากแรกๆที่เขาตกแรกๆไม่เข้าแล้วนิสัยเขาได้
อืม
ก็เซฟมากันมาเลยมากัน สามคันรถ มาอยู่กันอย่างนี้ ออกไปไหนไม่ได้ทั้งควานทั้งช้างเลย <laughs> อีกสิบสองวันนับวันไว้เลย
สองวันก็สู้ๆกันต่อไป
สู้ๆกันต่อไปครับผม
สู้ๆครับผมขาดเหลืออะไรก็บอก
ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราอ่าช่องพังอันดาพลายนพเก้าด้วยนะครับผม
ก็ฝากแม่แม่
ฝากแม่แม่ เอฟ ซี กวยเจียงด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรา อ่าน้องอันดาพลายนพเก้าด้วยนะครับผม
ครับผม โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีก อีกสองเชือกนะครับ
ครับมาจากอยุธยาบอก
อันนั้นมาจากอยุธยาเป็นเป็นเครือญาติครับ
เออ เป็นเครือญาติ
เครือญาติด้วยกันนี่แหละครับ นั่นคือซุ้มพลายโดเรมอน
ซุ้มใบเลมอน
ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ครับ
ก็เรามาดูอีกหนึ่งที่นะครับ พลายน้องยุ้ย นี่ครับ อันนี้คือมาจากอยุธยา สวัสดีแล้วก็สวัสดี ก็สวัสดีคุณนะนี่อยู่นี่
อันนี้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับยังไม่ใส่เสื้อนะครับ
ก็เป็นช้างตกงาน มาจากอยุธยา ก็ฝากแม่แม่ไปติดตามทางไหนได้บ้าง
เพจพังยุ้ย พังกิฟซี่ เอฟ ซี
ครับผม ครับผม ใส่เสื้อมามามาพูด มาสัมภาษณ์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเร็ว นี่ครับ ก็เป็นเครือญาติของผมเองนะครับทั้งสองทั้งสองเชือกเลยนะครับ ทั้งควานเข้มแล้วก็ คุณน้าดำนะครับ นี่คือ คุณ โกกิโกกิ
มีเขาที่นาเจียง
เอาแล้วก็อันนี้นี่อาพุ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้ก็ไอ้ก็โลกเทียบ
เอาบนติดอ่ะ
ที่ได้เศษที่ไอ้ต่อ
เหมือนช้างติดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีน้องโกกิ
สวัสดีครับ นี่ครับตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
สวัสดีครับเม็ด
ก็เราต้องเขาเรียกว่าปฏิบัติตาม มาตรการด้วย นี่ครับ
ดังไม่มีครับ
ดังแมบ มาอยู่กี่วันแล้วครับนี่
ก็วันนี้ก็วันที่สี่แล้วครับ
วันที่สี่
วันที่สี่แล้วครับ
อืม
สี่สี่ครับ
ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี เข้าไปติดตามเพจ
ครับเพจทางยุ้ยทางเก็ตซี่ เอฟ ซี เลยนะครับ
อืม ก็จะไลฟ์ช่วงไหนบอกได้
ก็ไลฟ์ทุกวันครับประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ทางไหน ทางไหน
ทางไลฟ์ TikTok
TikTok นี่ชื่อชื่ออะไรบอกเลยครับ
ไลฟ์ TikTok นี่ชื่อนิดาสุขแสวงครับแล้วก็ของพ่อควานด้วยครับสาลีซับมากครับผม
อืมครับผม
อืมสวัสดีครับ
ก็ฝากแม่แม่ ติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับไลฟ์ TikTok นิดาสุขแสวงแล้วก็ของพ่อควานนะครับสาลีซับมากครับ
ครับผมก็เป็น
แล้วก็เจ้าของคลิปครับ โกกิครับ <laughs> สวัสดีครับก่อน
ก็เป็นช้างของคุณน้าเองนะครับนี่ตกตกงานมาจากอยุธยา
ครับผม
ตกงานมาประมาณ
อ่าจะสองปีแล้วครับผม
จะเข้าสองปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าสู้จนวินาทีสุดท้าย
สุดยอดครับ
ก็ต้อง
จนมาจนมาถึงบ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยครับสุรินทร์ของเราครับ
ก็จากไปประมาณกี่ปี
อ่าน่าจะสิบกว่าปีได้ครับ
ไปอยู่อยุธยาสิบกว่าปีสิบกว่าปีนะครับ
ใช่ครับสิบกว่าปีครับก็เพิ่งมาเจอกับพ่อพลายครับโดเรมอนเนี่ยครับ
อืมก็นานๆนานมากแล้ว
นานๆมาเจอกันทีครับ <laughs>
จังจำได้ไหม
จำได้ครับผม
จำได้ก็งั้นงั้น
เรียบร้อย อ่าไกลปูจ่อย
นี่น้องโกกิ เป็นไงน้องโกกิสบายดีไหมน้องโกกิ
เป็นไงครับอ่าคุยกับคุยกับกล้องหน่อยครับ
เป็นไง
อ้าว
<laughs> โอเคครับผมก็ฝากแม่ๆไปติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ทาง
ครับ
เพจ
ทางเพจก็พังย้อยพังกิฟซี่ เอฟ ซี ครับแล้วก็ไลฟ์ TikTok นะครับนิดาสุขแสวงแล้วก็ของพ่อควานเองนะครับสาลีซับมากครับผม
ครับผม ครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อ่าขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเวลาเข้าไปดูไปชมกันนะครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ครับผม
ครับ
ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ
ครับผมครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน
คร
ครับผมสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ